พอตำรวจเขาได้หลักฐานเพิ่มเติมมันก็มีคลิปเสียงที่โผล่ออกมาในการที่ช่วยให้ธุรกิจเนี้ยดำเนินไปได้อย่างราบรื่นตัวบอสพอเองและดิไอคอนนั้นล้วนต้องจ่ายเงินเซ่นไหว้ให้กับเหล่าเทวดาหรือคนที่มารับส่วยเพื่อช่วยให้ดิไอคอนไปหลอกลวงชาวบ้านได้คนเหล่านี้เนี่ยเรายังต้องส่งเสียงไปดังๆว่าให้จับให้ได้ด้วยไม่ใช่แค่จับผู้ต้องหาไอ้เทวดาที่รับเงินไปอย่างเดียวแล้วปล่อยให้ธุรกิจแบบนี้มันงอกเงยในประเทศไทยก็ต้องจับให้ได้เช่นเดียวกันลองไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะครับหลังจากตำรวจได้รับโทรศัพท์ของบอสพอมาซึ่งภายในก็มีคลิปเสียงเหล่าเทวดาที่วนเวียนมาตบทรัพย์ตอนนี้ฮะต้องรอรหัสผ่านจากบอสพอคือคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าบอสพอเนี่ยจำรหัสผ่านเข้าโทรศัพท์ตัวเองไม่ได้เนี่ยอันนี้ตำรวจเขาก็ต้องพยายามไปงัดความจริงออกมาว่าเมื่อไหร่จะได้ข้อมูลนะฮะกรณีของการตบทรัพย์ล่าสุดมันมีอีกเรื่องหนึ่งเข้ามาแล้วนะก็คือนักร้องเรียนสาวที่ตบทรัพย์บอสพอไป10 ล้านบาทโดยมีการออกมาบอกข้อมูลนี้ว่า มีคนเนี่ยนะฮะซึ่งอ้างตัวว่าเป็นคนดูแลผู้เสียหายจากแชร์ลูกโซ่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแชร์ลูกโซ่ ตบทรัพย์ดิไอคอนกรุ๊ปไป10 ล้านช่วงกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมบุคคลนี้เคยไปแจ้งความที่บก.ปคบ.ช่วงเดือนกุมภาแล้วก็ร้องเรียนใส่ร้ายดิไอคอนกรุ๊ปจากนั้นดิไอคอนกรุ๊ปก็เคยไปแจ้งความว่าถูกรีดเอาทรัพย์แต่ก็มีการถอนแจ้งความไปเพราะกลัวเนื่องจากถูกบุคคลคนนี้ข่มขู่หลายทาง คนคนนี้ยังมักอ้างว่ารู้จักคนใหญ่คนโตที่มียศแต่ไม่ถึงขนาดรู้จักรัฐมนตรีแต่บุคคลที่นักร้องเรียนคนนี้แอบอ้างว่ารู้จักนั้นสามารถทำให้บริษัทเดือดร้อนได้เลยบริษัทจึงจ่ายเงินไป10 ล้านเป็นเงินก้อนเดียวและมีการจ่ายเพิ่มอีกเพราะผู้หญิงที่มาตบทรัพย์มักจะขอเพิ่มโดยจ่ายเนี่ยไม่ได้จ่ายตรงฮะจ่ายผ่านองค์กรหรือมูลนิธิ สำหรับคำใบ้ เทวดาที่เป็นนักร้องเรียนสาวคนนี้ ก็มีเพจดาวแปดแฉกซึ่งก็เป็นเพจที่เขาการันตีว่ามีแหล่งข่าวอยู่ในตำรวจแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะก็ออกมาเปิดเผยคำใบ้ว่าเป็นนักร้องหญิงที่ตบทรัพย์ดิไอคอน10 ล้านเป็นคนที่เคยมาโหนกระแสผู้หญิงคนนั้นแหละคนนั้นจริงๆที่มั่นเชี่ยวชาญเรื่องแชร์ลูกโซ่พร้อมมีอีโมจิหัวเราะคิกๆ2ตัวนะฮะชาวเน็ตก็ตามหานักร้องเรียนหญิงคนนี้บางคนก็ทราบแล้วหรือบางคนก็บอกใบ้เพิ่มเติมว่าใช่คนที่ตัดผมบ๊อบไหมใช่คนที่ชอบพูดแทรกพิธีกรหรือเปล่าซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าถ้าใช่คนคนนั้นจริงๆเนี่ย ก็เคยออกเนชั่นทีวีด้วยเหมือนกันนะ สัปดาห์ที่แล้วฮะรายการเนชั่นทันข่าวค่ำ ออกมาเปิดโปงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเครื่องเซ่นเพื่อบวงสรวงเทวดาให้ช่วยคุ้มครองธุรกิจการตลาดแบบออนไลน์โดยเฉพาะการขอใบอนุญาตทั้งขายออนไลน์และขายรูปแบบสมาชิกพบว่ามีนายหน้า2คน คนแรก สาวตาโตพูดจาฉะฉาน ซึ่งก็ต้องบอกว่าคนนี้แหละที่เชื่อมโยงกันว่าจะเป็นนักร้องเรียนสาวที่ไปตบทรัพย์10 ล้านหรือเปล่า และคนที่2คือนายพันสามดาว ทั้งสองคนเป็นที่รู้จักกันดีในวงการว่าสามารถวิ่งเต้นและขอใบอนุญาตได้นะฮะแต่ในช่วงภายหลังเนี่ยก็ผันตัวมาเป็นคนดูแลผู้เสียหายแบบนี้เป็นต้น ก็มีการเชื่อมโยงไปหลายคนนะครับคุณผู้ชม อย่างเช่นคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเนี่ยก็ถูกหลายฝ่ายเชื่อมโยงเหมือนกันว่าใช่ตัวเองไหม ความเคลื่อนไหวของคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งล่าสุดหน้า Facebook ก็บอกว่าโอ้โหอะไรอะไรก็กูเนาะ โยงมาที่ต้นอ้อหมดเลย ขอแจ้งตรงนี้ว่าไม่ใช่ตัวอ้อแน่นอน ไม่เคยรู้จักกับบอสพอและอ้อไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องแชร์ลูกโซ่ ที่สำคัญไม่ใช่นักร้องเรียน ส่วนมากจะพาผู้เสียหายที่ถูกกระทำความรุนแรงหรือเคสอื่นๆ เข้าสู่กระบวนการเท่านั้น เรื่องเงินผ่านมูลนิธิตรวจสอบได้เลยค่ะ ว่าเงินเข้ามาถึง 10 ล้านหรือเปล่า ส่วนคนที่กล่าวหาว่าเป็นอ้อโดยที่คนไม่รู้ข้อเท็จจริง ก็อยากจะขอปกป้องสิทธิตัวเอง และนี่ไม่จำเป็นต้องแฝงตัวไปออกรายการ ไปทุกครั้งมีผู้เสียหายทุกครั้ง เคสดิไอคอนอ้อเองไม่เคยเข้าไปยุ่งเรื่องอื่น นอกจากรวบรวมผู้เสียหาย อันนี้คนหนึ่งละที่ถูกหลายฝ่ายเชื่อมโยง อีกหนึ่งคนที่หลายฝ่ายก็เชื่อมโยงเหมือนกัน ก็คือคุณกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์นะฮะคนนี้เคยออกรายการเนชั่นทีวีและเคยออกรายการโหนกระแส ปัจจุบันเป็นประธานอำนวยการศูนย์ประสานงานส่งเสริมเครือข่ายออนไลน์และศูนย์ข่าวต่อต้านโกง ชี้แจงผ่านเนชั่นทีวีนะฮะ ว่า เงินที่บอกกันเนี่ยข้อเท็จจริงคือเป็นเงินของผู้เสียหายที่ได้รับจากการเยียวยาของบอสพอ ยอดเงินของส่วนผู้เสียหาย 89 คนที่มาร้องเรียน จ่ายตรงการไปโดยมีตนเนี่ยเป็นคนประสาน อีก 20% ที่บอกว่าตัวเองได้มาน่ะไม่จริง เป็นเรื่องที่เขาติดต่อทนายคนอื่นแล้วต้องจ่าย แต่ในส่วนของตนไม่มีและไม่เคยเรียกรับเงินจากบอสพอ พอผู้เสียหายได้รับเงินก็ถามว่าแล้วตนเองจะได้อะไรมาช่วยตนเองเนี่ยเพราะว่าเวลาไปเนี่ยก็เลี้ยงข้าวเขาด้วย ซึ่งก็บอกว่าเราไม่ต้องการอะไร ต้องการดูแลให้ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บอกว่าเราขับเคลื่อนงานด้วยกองทุนนะ ถ้าหากผู้เสียหายจะช่วยกองทุนก็ส่งเงินให้กับกองทุนเข้ามาแบบนี้ โดยไม่ได้กำหนดตัวเลขว่าจะต้องให้เท่าไหร่ บางคนก็ไม่ได้ให้10 ล้านจึงไม่ได้ให้ ตนยืนยันแน่นอน แล้วบอกว่าถ้ามีหลักฐานจริงก็นำออกมาเลย ทั้งคลิปทั้งเสียงหลักฐานตนเองพร้อมชี้แจงครับ
มันไม่มีหรอกน้องพี่ไม่มี10 ล้านหรอกน้อง ถ้ามีเอามาเหอะเอามาเลยพร้อมมากๆพร้อมเลย
อืม อืม สรุป พี่กิตอนงค์ขอโทษครับสรุปว่าเขาได้โอนมาให้พี่ไหมไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอื พี่กิตอนงค์
น้องถ้าโอนอ่ะถ้าโอนมันต้องมีหลักฐานเส้นทางการเงินต้องมี
ผม เห็นที่เขาโพสต์คือตกใจไหมครับหรือว่าไง
ไม่ได้ตกใจหรอกเพราะวันหนึ่งเราอยู่ในวงการนี้น้อง
อืม
มันก็ต้องมีอะไรที่หมิ่นเหม่ถึงเราเพราะเราเป็นคนกลางในการประสาน
ครับอืมอืม
ถูกไหมคะ ฉะนั้นข้อป้องกันก็คือเราต้องพร้อมชี้แจงเมื่อมีคนกล่าวหาเราก็ต้องแก้ข้อกล่าวหานี้ให้ได้แค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
ถูกไหมคะ
แต่เขาบอกเขามีคลิปเสียงใช่ไหมพี่
เอามาเถอะคลิปเสียงนะมันเอามาทั้งหมดไหมถ้าเอามาทั้งหมดแต่พี่ยินดีเปิดได้เลยค่ะ
ว่าไม่เคยได้รับเงิน10 ล้าน
ไม่เคยได้รับเงิน10 ล้านถ้ามีก็พร้อมที่จะชี้แจงและหลักฐานเอามาได้เลยถ้ามีเงิน10 ล้านเข้าพี่
เนี่ยส่วนตัวยืนยันและพร้อมที่จะชี้แจงไม่เคยได้รับเงิน10 ล้านถ้ามีคลิปเสียงมีหลักฐานนำออกมาเลยนะฮะพร้อมที่จะต่อสู้กันนะครับขณะเดียวกันเรื่องของคลิปเสียงเนี่ยล่าสุดได้รับคำยืนยันจากบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วบอกเลยนะครับว่าคลิปเสียงที่มันมีเนี่ยมันไม่ใช่ AI นะฮะมันเป็นเสียงจริงเบื้องต้นที่ได้รับมาแล้วคือ3คลิปคลิปเสียงที่เกี่ยวกับคนที่ชื่อประทีปคลิปเทวดาที่เป็นเครือข่ายบอสพอและคลิปที่มีนักการเมืองสอเสือ ยืนยันได้ว่าคลิปเสียงนั้นเป็นคลิปเสียงจริงไม่ใช่คลิปตัดต่อหรือ AI แต่ตอนนี้ต้องการคลิปฉบับเต็มเพื่อทำงานในการสอบสวนต่อไปรายละเอียดจะเป็นยังไงยังไม่ขอเปิดเผยขอเอาไว้สืบสวนเพื่อดำเนินการด้วย